เฮ็ดคลิปว่าให้แต่ย่าคือทรงสิซังย่าคักเนาะ
สวัสดีอินเจแปนค่ะพี่น้อง
มื้อนี้ข่อยก็อยากมาอธิบายว่าข่อยเป็นหยังคือเฮ็ดคลิปแนวนี้ จุดประสงค์ข่อยคืออีหยังมาเว้าให้ทุเจ้าฟัง
สิ
ที่จริงของข่อยก็บ่อยากเว้าแนวนี้ออกไปบ่อยากถ่ายทอดคลิปแบบนี้ออกไปข่อยบอกไว้เลยว่ามันคือเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นกับข่อยกับผู้หญิงหลายๆคนบ่ว่าสิเป็นคนไทยหรือคนต่างประเทศก็ตาม
แต่ แล้ว
ที่ได้ย้ายเข้ามาอยู่นำแม่ผัว บางคนก็ได้แม่ผัวดี บางคนก็ได้แม่ผัว คือจังว่าหั่นล่ะพี่น้องหนักไปก็ข่อยอีกก็มีประสงค์ของข่อยบ่ได้อยากให้เกิดการซังกันขึ้น
จุด
แต่ถ้าผู้ใดสิมาสังเกตคลิปข่อยเบิ่งให้ดีๆ
แต่
ซึ่งมันสิมีแง่คิดดีๆให้ทุกเจ้าพิจารณาเบิ่งอยู่เหตุผลคือหนึ่งเป็นหยังคนญี่ปุ่นคือปล่อยให้พ่อแม่ตายผู้เดียวต้องเข้าใจบางคนเขาเจ้าไปเฮ็ดงานอยู่ต่างจังหวัดสามารถกลับมาเบิ่งพ่อเบิ่งแม่ได้
เหตุ ก็ วัด
เนื่องจากต้องเข้าใจว่าบ้านเช่าเขาซื้ออยู่ยากอยู่บ่ได้ล่ะพี่น้องบ่มีเงินจ่ายค่าบ้านก็กลายเป็นคนเร่ร่อนทันทีส่วนกรณีที่สองก็สิคือของทุกข่อยอยากกลับมาเบิ่งพ่อเบิ่งแม่แต่กลับมาแล้วก็มีปัญหาเมียบางคนเขาเจ้าก็ใจดีอยากกลับมาเบิ่งพ่อเบิ่งแม่ซอยผัว
อยู่ ทำ ที่ ใหญ่ หา
แต่พอกลับมาแล้วกลับเกิดปัญหาหลายๆอย่างเกิดขึ้นอยู่นำก็บ่ได้อุกอังใจตื้มเข้าไปอีก
ยืน
บางคนบ่ได้เถียงแม่ผัวก็คือข่อยนี่ล่ะข่อยก็บ่ได้เถียงแต่แม่ผัวข่อยก็สิมีจุดประสงค์ที่ว่าเราก็อยากอยู่แค่กับลูกชายเราก็สิเฮ็ดจังไดล่ะผัวข่อยก็อยากมีเมียสิให้เลือกระหว่างเมียกับแม่เขาก็บ่ได้อยากสิเลือกและข่อยก็ขอย้ำอยู่หลายเที่ยเลยล่ะว่าข่อยบ่ได้ให้ผัวข่อยเลือกข่อยเลยซ้ำบ่นำข่อยว่าข่อยสิลักหนีจากเลาซ้ำแต่ด้วยความที่ว่าผัวเฮาฮู้จักนิสัยเฮาคือกันเราก็เว้าดักเมียเราไว้ถ้าเจ้าลักหนีข่อยก็สิหนีคือกันเดินหน้าก็บ่ได้ถอยหลังก็บ่ได้จักสิว่าจังใดก็ได้อยู่ร่วมกันกับผัวกับแม่ย่าพอเฮาสิย้ายออกมันก็มีปัญหาคือว่าหั่นล่ะเป็นหยังข่อยคือมาว่าจังซี่เหตุผลที่สองคือว่าลูกเต้าคาลังคนเขาก็อยากอยู่นำอยู่เด้อแม่เอ้ยอย่าไปบีบบังคับให้เขาต้องปากันถอนถ้าอยู่บ่ได้ก็ขอแยกกันอยู่อย่าให้มันต้องถึงขั้นตัดแม่ตัดลูกคือจังข่อยกับแม่ย่ากับผัวข่อยถอนถ้าพวกเจ้าให้เลือกเอาระหว่างแม่กับเมียสิให้ผู้ลูกชายเลือกว่าสิเลือกเอาผู้ใดสำหรับความรู้สึกของข่อยแม่บ่แม่นโตเลือก
เถียง โอ้ แล้ว เลย แต่ เดิน แต่ เป็น เหตุ อย่าไป แต่
แต่ว่าแม่ก็บ่สามารถมาแทนที่เฮ็ดหน้าที่ของเมียได้แล้วก็เมียก็บ่สามารถแทนแม่ได้คือกัน
ได้
ถ้าทุเจ้าอยู่นำกันบ่ได้ก็อย่าตัดขาดกันคือของทุกข่อยกับผัวข่อยผัวข่อยเราบ่ได้ตัดขาดแม่เราและแม่เราก็บ่ได้ตัดขาดก็จริงแต่น้องสาวก็บอกให้ตัดกันแล้วล่ะแต่น้องเขาก็ยังบ่อยากปากันกับผัวเลยเนาะพี่น้องถึงใจเขาใจเฮาแน่ผัวข่อยก็เป็นคนคือกันเด้อมีจิตใจ
ถอน แต่อยู่ นึก ผัว
ในเมื่อเจ้าก็บ่ได้อยากปาผัวปาลูกเจ้าผัวข่อยกับข่อยก็แค่คนคนหนึงที่ยังอยากอยู่นำกันอยู่แง่คิดนี่ก็สิฝากไปถึงพ่อปู่แม่ย่าทั้งหลายเที่ยลูกเต้าเขาก็บ่ใช่ว่าเขาสิบ่อยากอยู่นำพอเขามาอยู่นำกลับมองจับผิดเขาอยู่ตลอดเวลา
ที่ บาง แต่
อันนั้นบ่ถูกใจอันนี้บ่ถูกใจผัวมึงค้านเมียมึงเฮ็ดอันนั้นบ่ดี ถ้าเจ้าบ่มักเขาอีหลีก็แค่แยกกันอยู่บ่แม่นให้เขาเลือกเอาว่าสิเลือกผู้ใดแล้วมาตัดขาดกันจังซี่ ให้ข่อยถามได้ถอนคันลางคนบอกให้ลูกตัดขาดกันเจ้าดีใจอีหลีบ่ที่เขาเลิกกัน แล้วเจ้าสิคิดเสียใจบ่ที่เขาเลือกเมียเขา เพราะการเลือกทั้งสองอย่างข่อยว่าคนอยู่ตรงกลางก็เจ็บปวดบ่แพ้กัน ถึงผัวเมียเขาสิดีบ่ดีก็ตาม อาจสิบ่แม่นลูกไผ่ลูกเขยในอุดมคติข่อยว่ามันก็เป็นเรื่องชีวิตของเขา ให้เขาไปใช้ชีวิตตามวิถีของเขาสิบ่ดีกว่าบ่ยามนั้นก็ค่อยกลับมาพบปะขึ้นฮอดกันก็ยังมาหากันได้ อย่าให้มันได้ลงเอยด้วยความเจ็บปวดคือจังครอบครัวผัวข่อยบอกไว้เลยว่าข่อยกับผัวข่อยก็บ่ได้รู้สึกดีอิหยังขึ้นเลย
แล้วข่อย
แต่ก็ยอมรับอยู่ว่าโล่งใจ ว่าบ่มีผู้ใดมานั่งจ้องขาเจ้าของอีกแล้วถามว่าเสียใจบ่ข่อยบอกไว้เลยว่าข่อยนะเสียใจแฮงผู้ใดล่ะสิรู้สึกดี
เจ้า
แล้วข่อยก็เชื่อว่าแม่ย่าข่อยก็เสียใจบ่แพ้กันคือกันล่ะพี่น้องข่อยก็บ่รู้คือกันว่า
ดี แต่
ถ้ามื้อนั้นผัวข่อยเลือกอยู่กับแม่ย่าแล้วเลือกที่สิถิ่มข่อยไปแม่ย่าเลาสิรู้สึกดีใจอีหลีบ่ที่ลูกชายเลือกถิ่มเมียแล้วมาอยู่กับเราอยากให้เรื่องราวของครอบครัวข่อยหน่อยให้มันเป็นแง่คิดดีๆสำหรับบางบุคคลก็ยังดีเด้อพี่น้อง
แม่ ข้อย อย่าง